ติ นะ
ขออนุญาตครับเรือท้องถิ่นครับเตรียมตัวด้วยเลยนะครับ4ลำนะครับขออนุญาตนะครับเรือท้องถิ่น4ลำรายงานตัวเวลานี้เลยนะครับขอบคุณครับ เชิญครับอาจารย์
เอาละครับเข้าเทียบทุ่นแล้ว
และรบกวนนะครับประตูทองคัดท้ายเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ
นะน้าห้อยจัดคนคัดท้ายเหมือนเดิมนะเอาฉมังฉมังหน่อยเพราะว่าคลื่นมันแรง ครับ มหาวิทยาลัยมสว
ครับมหาลัยศรีนครินทร์วิโรฒ
ศรีนครินทรวิโรจน์
อยู่ในลูกที่2ครับมหิดลอยู่ลูก
จ้า
3มกชเชียงใหม่อยู่ในลูกที่4และมหาวิทยาลัย
เออ
การกีฬาแห่งชาติลำปางครับอยู่ในลูกที่5
อย่าลืมครับลูกที่2ครับไอ้ฉลายจระเข้ร้ายชายคลองสิงห์พยองคลอง16ลูกที่1จะเป็นยังไงคุณหมอลูกที่2ตรงกลางเชียงใหม่เรือเหนือครับเรือแม่สาวเหนือแล้วก็บกชปางก็สาว รถม้าสาวปอดม้าขาเหล็กครับเข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเว้ย เรือเบาเรือเบา อ๋อ มาแล้ว เอาละเว้ยพอสิ้นสุดคำสั่งปล่อยก็เรียกว่าสับกันมาละเอียดเลยมาดูที่ว่าเรือหญิงใหญ่นะเรือห้าเรือจิ๋วมาดูว่าจะเป็นใครเอาละเว้ยสามมหาลัยนี้ต่างคนต่างปีกันมาต่างคนต่างปีกันมาไม่ยอมกันแล้วเว้ยถือว่าเป็นการลองเชิงก่อนการแข่งขันกีฬามหาลัยเอาละเว้ยตอนนี้ต่างคนต่าง มีกอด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 กันมาแล้วจ้าพี่น้อง
บอกกันมาแล้วจ้าพี่น้องไม่รู้ใครแพ้ตอนนี้โอ้แม่สาวน้อยต้องบอกว่ากับตาวิ่งสาวจากลำปางเธอคว้าเหรียญระยะ500 เมตรมาเจอกับสาวจากเชียงใหม่ก็คว้าเหรียญเงินมาลูกได้สายตาตัวนี้คือลำปางลูกถัดไปคือเชียงใหม่
เอาเลยครับ100 เมตรสุดท้ายหัวเขาจ่ายผมสายกันเซิงกันเซิงระเบิดเถิดเทิงทีกันหน่อยเอาไว้หัวย่อย่อกันเลยที่มันกระลำอ่ะมันกระลำมันนัวมันนัวจริงๆหัวเรือเสมอกันสมัยเกินเหรียญทองเหรียญเงินจะตกเป็นของใคร5 4 5 4 5 4 5 4
4 4 5 4 5 4 5